สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแนนอยู่ที่จังหวัด นี่วันนี้เราจะมาฝึกเต้นกัน วันนี้จะสอนท่าดิบด้วยแล้วก็เต้นกันด้วยในเพลงอะไรนะคะ อ่ะขอหนึ่งท่าเลย5 6 7 8ไป ดอกจำปา โอเคนี่เลยทุกคนเพลงนี้เลยทุกคนอ่ะคราวนี้เราจะมาฝึกเต้นไปทีละ step ก่อน ซึ่งเราจะสอนท่อนฮุกเป็นหลักก่อนนะคะ ท่อนฮุกเนี่ยเราเต้นร้องตามได้เลยนะทุกคนเพราะว่ามันจะเข้ากับท่าในการร้องนะ ทุกคนอ่ะเตรียมตัวคำว่าดอกนะคะทำเป็นรูปดอกไม้หนึ่งดอกที่ยังไม่บานทุกคนอ่ะพร้อมกัน ยื่นมือไปข้างหน้าที่ดอก จำหนึ่งเข้ามาหาตัวนะคำว่าปาก็ขึ้นแล้วก็บานออกไปโอเค5 6 7 8ดอกจำปา ไปบานพลิกบน พลิกมองพลิกมองโอเคเอากลับมาใหม่คำว่าบานเราค่อยบานเด้อ5 6 7 8ดอก ปา ไปบานพลิกมองแตกช่ออ่อนพลิกมน คราวนี้ทุกคนดูมือข้างขวาของเราเอามือข้างขวามาวางไว้ที่หัวไหล่มือข้างซ้ายของเราอ้อมมาวางไว้ที่เอวข้าง ขวา แล้วก็หมุนมือเป็นดอกไม้สองดอกตรงนี้พร้อมกับเอาขาของเราไปแตะสองครั้งขวาและขวาจริตจะสวยขึ้นก็ต่อเมื่อเรามองไปที่หัวไหล่ตัวเองหัวไหล่ตัวเอง และจริตจะสวยขึ้นร้องพร้อมกันใหม่ทางบ้านพร้อมเด้อ5 6 7 8ดอกจำปา ไปบ้านพีมองแต่ชอนพีมน ต่อไปนะครับให้เราดึงเท้าเข้ามาคำว่าเขาจึงมองไม่เห็นนะให้ทุกคนเอามือมาปิดตั้งแต่มือตาข้างซ้ายไล่มาจนถึงตาข้างขวาพร้อมกับขาของเราเอามาชิดกันไว้และโยกย้ายสายสะโพกเขาเลยมองบ่เห็นโอเคเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกพร้อมกัน5 6 7 8ไปดอกจำปา ไปบ้านพีมองแต่ชอนพีบนเขาเลยมองบ่เห็น เห็นแล้วนะต่อไปนะครับให้เราเอามือมาเป็นทำเป็นรูปหัวใจ หลังจากนั้นเดิน two step เลยค่ะเช่นความฮักต้องฮักให้เป็น ราพีเซนเลือกเชื่อใจเขาจังหวะใจเขาให้เราสไลด์ตัวมาหลังจาก two step เดิน two step ไปนะคะ5 6 7 8ที่ 1 2 3 แต่ 4 5 6 7 แต่ 8 และ 1 2 สไลด์กลับมา 5 6 7 8 เริ่มใหม่ตั้งแต่แรกร้องพร้อมกันขอเสียงดังๆด้วยพี่น้องค่ะ5 6 7 8 ดอกจำ แต่ชอน เขาใจมอง เช่นความ พี่เส้นเลือกเชื่อใจเขา เจ้าดอกจำปา แล้วค่อยบันปั้ง ให้หันมาหัก เจ้าของเนี่ยแค่นี้เองท่อนนี้คือท่อนฮุกหลังจากนั้นจะเป็นท่อนที่เข้ากับท่าเต้นชุดที่1 5 6 two step 1 2 3หยุดที่4หลังจากนั้นใช้เท้าข้างซ้ายนะคะแต่ side tap ไปข้างหน้า2ครั้งยกมือข้างขวาขึ้นข้างบนข้างซ้ายชี้ไปข้างหน้าที่5 6 7 8เดินกลับที่เดิมที่1 2 3เปลี่ยนข้างขวาที่5 6 7 8อ่ะเริ่มใหม่นะคะพร้อมกัน5 6 7เดินค่ะ1 2 3 4ไป5 6 7แล้วกลับ1 2 3 4แล้ว5 6 7แล้วหยุดโอเคหลังจากนั้นเดิน two step ง่ายๆธรรมดาเลยไปและกลับ5 6 7เดินครับ1 2 3 4 5 6 7แล้วหยุดหลังจากนั้นนะครับให้เราเอามือทับรูปหัวใจและทิ้ง hip สะโพกไปนะทางขวา5 6 7 8ที่1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะลองมารวมกันใหม่ในชุดนี้นะคะ5 6 7เดินมา1 2 3ไปค่ะ5 6 7เก่งมาก1 2 3 4แล้ว5 6 two step 1 2แล้วเดินกลับ5 6แล้ว hip bump 1 2 3 4 5 6 7 8โอเคเก่งมากปรบมือให้ตัวเองคราวนี้จะมีท่อนสำคัญก็คือท่อนของโซโล่นะคะทุกคนเอามือลงมาข้างล่างทิ้งสะโพกลงพร้อมกับเอียงศีรษะขวาและซ้าย5 6 7ไปค่ะ1 2 3 4 5 6แล้วยกมือขึ้น1 2 3 4 5 6แล้วเอามือลง1 2 3 4 5 6แล้วยกมือขึ้น
1 2 3 4 5 6 7
ถึงโซโล่เมื่อไหร่เต้นท่านี้เมื่อนั้นโอเคทุกคนพร้อมเข้ากับเพลงไปค่ะ5 6เอียงศีรษะค่ะ ยกมือขึ้นมาครับ one two three two step ยกมือค่ะ กลับเลย ไปกลับ มา hip bump เก็บไว้ hip bump อยู่ค่ะ two step เริ่มใหม่ ยกมือครับ เริ่มใหม่ครับ
ให้พี่ลอยลงให้ทั้งจองหัวใจเจ้าคืนอย่าไปฝืนไปเมืองนั้นเป็นศิลา เป็นบ่หาคนติดฟ้าดอกจำปายังเป็นจำปาดอกกระยาคิดลายาเศร้าเลย ดอกจำปาไปบ้านที่ตอนแตกจอดคิดมองเขาเลยมองบ่เห็นเช่นความหาต้องหาใครเป็นเจ้าเลือกยางคิดเส้นเลือกเชื่อใจเขาเจ้าดอกจำปา ให้กลับมาหักเจ้าของดอกจำปาไปบ้านที่ตอนแตกจอดคิดมองเขาเลยมองบ่เห็นเช่นความหาต้องหาใครเป็นเจ้าเลือกยางคิดเส้นเลือกเชื่อใจเขาเจ้าดอกจำปา ให้กลับมาหักเจ้าของ
ขอเสียงพี่น้องชุมพรหน่อยจ้า